It's all about humanity.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP เช่นเคยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มากลับมาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ได้มีการอัปเดต patch ใหม่มานั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยชอบว่า patch ใหม่มันดูแบบมันดูเยอะไปนะครับผมซึ่งมีการปรับสมดุลปืนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมของตรงของแต่งอะไรนี้เพียบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ปลายกระบอกปืนนะครับผม SMG นะครับผมปลายกระบอกปืนพิเศษของลูกซองนะครับผมพวก SPAS พวกซองแม็กเซเว่นนะครับผมอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็แบบ ปรับอะไรมาเยอะมากๆนะครับผมซึ่งผมดันแต้มเมื่อวานเนี่ยคือแบบ ตึงปัดตึงจริงๆนะครับผมตึงจัดๆเลยก็ถือว่าใครชอบหรือไม่ชอบการอัปเดตครั้งนี้ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าคนชอบเนี่ยผมก็ว่าน่าจะมีอยู่แล้วก็มีการนำ Barrett นะครับผมออกจากตู้ซื้อของเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยมีการ nerf ซองควงนะครับผมมีการ buff XM8 นะครับผมนะก็แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมใครชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็เดี๋ยวขอพูดก่อนเลยว่าเราจะมาดูสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนตุลาคมนะครับผมถามว่าของเดือนกันยายนเนี่ยมันออกมาหรือยังนะครับผมมันออกมาแล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยเท่นะครับผมเลยเอาตัวของเดือนตุลาคมที่มันมีท่าทางเนี่ยมาให้ดูกันก่อนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตรีมเกี่ยวกับ อาหรับทะเลทรายอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคไม่เป็นเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่านะฮะนี่เลยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับก็เป็นแบบว่ามีแบบชุดคลุมนะครับผมออกแนวทะเลทรายนะครับผมอาหรับราตรีอะไรประมาณนี้เหมือนกับ เรื่องอะไรนะเหมือนกับเรื่องอาลาดินอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่มีไงมีแบบตะเกียงแก้วด้วยนะครับผมจะเรียกว่าเป็นตรีมอาลาดินก็ได้นะครับผมแบบมีเวทมนต์ถูตะเกียง ให้เป็นกระทะด้วยก็มีนะครับผมนะ ปลากระทะอัดหน้าไปเลยเน่เป็นไงกระทะเวทมนต์ก็มานะครับผม Free Fire มีทุกอย่างจริงๆนะครับแล้วก็มีแว่วๆเหมือนมาแว่วๆมาเหมือนกันเนี่ยว่า patch นี้เนี่ยจะมีตัวมังกรนะครับผมที่จะมีการขี่มังกรได้แล้วหลังจาก patch ที่แล้วเนี่ยมีการขี่ม้านะครับผมม้าเพกาซัสนะครับผมวันนี้ก็จะมีมังกรมาในเร็วๆนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็เป็นวิดีโอเปิดตัวของเจ้าตัวสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนตุลาคมนะครับผมย้ำว่าเป็นตุลาคมไม่ใช่กันยายน นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ของรางวัลที่เปลี่ยนไปก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมมี1เลย0ขั้นสายเติมได้รับเป็นเจ้าตัว skin มอเตอร์ไซค์นะครับผม5ขั้นสายฟรีได้เป็นเจ้าตัวโปรไฟล์นะครับผม10ขั้นก็เป็นโปรไฟล์เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็เป็น เสื้อผู้หญิงย้อมสีนะครับผมตรีมสีก็จะเป็นน้ำเงินขาวนะครับผมตัดกับแดงฟ้านะครับผมแล้วก็มีสีทองแบบดูแบบไฮโซไฮโซหน่อยนะครับผมแบนเนอร์ก็จะเป็นพวกรูปเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่ามัสยิดหรือเปล่านะครับผมก็เป็นรูปอันแบบนั้นเลยนะครับผมแล้วก็มีชุดผู้ชายย้อมสีนะครับผมตัวนี้ก็เป็นแบบออกแนวแบบเท่ๆหน่อยออกแนวแบบเทพราตรีอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบออกแนวดูดวงดูดวงอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมอาหรับอาหรับหน่อยนะฮะ มองใกล้ๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็50ขั้นนะครับผมสายเติมจะได้รับเป็นเจ้าตัวเซ็ตผู้หญิงตัวเต็มแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่แยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมก็จะมีเป็น เสื้อนะครับผมกางเกงรองเท้าทรงผมที่ติดกับหมวกแล้วก็เป็นผ้าปิดปากที่เป็นเหมือนกับเขาที่เขาไว้ปิดเขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเป็นแบบใสๆนะครับผมเนาะกางเกงก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเป็นเหมือนกับลูกอะไรสักอย่างนึงห้อยอยู่แล้วก็มีแสงออกมานั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง ไอ้นี่หน้าตัวละครมันเป็นหน้าตัวละคร เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเป็นหน้าตัวละครของตัวอะไรอ่ะตัวนี้เหรอทำไมหน้าตามันเท่ๆแปลกๆนะครับผมต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวสเปซนะครับผมก็เป็น skin ปืนนะครับผมในสิงสูงตัวนี้นั่นเองก็เป็นสเปซลายเหมือนกับลายพระอาทิตย์ลายพระจันทร์อะไรประมาณนี้แหละนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดย้อมสีนะครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยลายก้อนเมฆลายมัสยิดนะครับผมแล้วก็มีลายพวกดวงอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสำหรับสายเติมนั่นเองนะครับผมมันคือตัวอะไรเอ่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นเหมือนกับปลอกมีดอ่ะมันเหมือนกับปลอกมีดนะครับผมที่เขาออกมานั่นเองเนาะใครรู้ว่ามันคืออะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเหมือนกับน้ำเต้านะครับผมแล้วก็มีพวกเหรียญห้อยอยู่นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเจ้าตัว skin M249 หรือว่าร้อยนัดของเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นการย้อมสีไม่มี stat อีกเช่นเคยนะครับผมอันนี้ก็เป็นโปรไฟล์เกี่ยวกับตะเกียงวิเศษสีทองอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นท่าทางนะครับผมประจำสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นของเดือน ตุลาคมนั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยเหมือนกับเต้น B-boy อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นไงมีการสลับขานะครับผมเหมือนกับ B-boy เลยนะครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนเจ้าตัวท่าเต้นนั่นเองนะครับผมซึ่งผมว่าในนี้เนี่ยท่าเต้นเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วอันนี้ก็เป็น airboard นะครับผมเหมือนกับเป็นกระจกอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็เป็นของปกติเลย อันนี้ก็จะเป็นร่มสำหรับสายฟรีนะครับผมก็ออกแนวแบบลายอาหรับอาหรับหน่อยแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องศพนะครับผมเป็นกล่องศพแถบทองด้วยนะครับก็เป็นตะเกียงวิเศษนั่นแหละนะครับผมตะเกียงวิเศษเมื่อกี้ที่เจ้าตัวพระเอกมันถืออยู่ นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ออกมาจากกล่องศพด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวกล่องอำมาตย์นะครับผมก็มีการเปลี่ยนสีทรงผมไปเป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็เป็นทรงผมผู้หญิงเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นสีออกเขียวๆหน่อยนะครับผมแล้วก็หมวกข้างบนเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีด้วยนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ชุดเต็มๆของผู้ชายก็เป็นตามนี้เลยเน่เป็นไงได้ทั้งหมดน่าจะเป็น4ชิ้นนะครับผมของผู้ชายนะแต่ผมว่าชุดมันค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเลยนะครับผมในส่วนเจ้าตัวซีซั่นนี้นะฮะ คือซีซั่นนี้เนี่ยมันมีดีที่ท่าทางนะครับผม airboard เนาะแล้วก็ ชุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดชายหรือชุดหญิงเนี่ยคือสีมันดูแบบดูสดใสสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็มีการห้อยตะเกียงวิเศษเนี่ยอยู่ตรงเอวของตัวผู้ชายด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนตุลาคมนะครับผมย้ำอีกทีว่าเป็นตุลาคมไม่ใช่กันยายนนะครับผมสังเกตจากท่าทางได้เลยนะครับผมคือสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยมันจะสลับกันนะครับผมสลับแบบว่าซีซั่นหนึ่งมีท่าทางนะครับผมแล้วก็ซีซั่นถัดไปจะไม่มีท่าทางแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เห็นมีกิจกรรมใหม่มานะครับผมเป็นการเติมเพชรตัวนี้เลยนะครับผมนะก็เป็นเติมครบนะครับผมแล้วก็รับรอยสักยักษ์แบบนี้เลยนะครับผมคนที่ชอบก็มีนะครับผมแล้วก็คนที่ไม่ชอบก็มีนะครับผมรอยสักตัวนี้รู้สึกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบนะครับผมรอยสักตัวนี้นะเพราะว่ามันแบบ มันดูเรียบง่ายไปแล้วมันก็ดูแบบบางทีมันอาจจะดูรกไปหรือเปล่าไม่แน่ใจสำหรับผมเนี่ยผมก็ว่ามันมองว่ามันก็โอเคอยู่นะครับผมไม่ได้แย่อะไรมากเนาะแล้วก็จะมีเป็นโกโรยัลที่อัปเดตมานะครับผมก็เป็นเหมือนกับที่เราได้ทำนายกันไว้เลยรอบนี้ก็ถูกนะครับผมไม่ได้ผิดแต่อย่างใดเนาะแล้วก็เจ้าตัวตู้สุ่ม EVO ถัดไปเนี่ยตอนนี้ผมยังลังเลอยู่ว่ามันจะเป็น AP5 อัปเกรดหรือว่าจะเป็น เจ้าตัวชุดนะครับผมเพราะว่ามันมีหลุดออกมาตัวเต็มทั้ง2ตัวเลยนั่นเองก็เดี๋ยวเรามาดูกันใน คลิปหน้านั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ น่าจะมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมนี้ใครยังไม่ได้เล่นก็ไปเล่นกันได้นะครับผมเพราะว่าผมเสียไปประมาณ เสียไปแบบปา2ครั้งอะผมปาระเบิดไป2ครั้งคือมันแบบมันได้เลยนะครับผมในส่งเจ้าตัวชุดใหม่ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมชุดใหม่ก็เป็นแนวแบบตรีแมงป่องอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้ละกันในส่วนคลิปนี้นะครับผมก็มาอัปเดตสินค้าสูงให้ฟังกันว่ามันมีหน้าตาประมาณไหนแล้วก็ท่าทางมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้คลิปนี้มีสั้นๆนะครับผมไม่ยาวมากเนาะใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลากันไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู